โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับก็ผมก็จะมารีวิวห้องคอมนะครับผมซึ่งเป็นห้องคอมของผมเองนะครับผมซึ่งเอาไว้ทำงานเอาไว้ตัดคลิปเล่นเกมนะครับส่วนมากจะเล่นเกมพวกนี้ไม่ค่อยได้ตัดคลิปเพราะผมไม่ได้ทำ YouTube มาค่อนข้างนานนะครับจากช่องเก่าที่บินไปแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับซึ่งมันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คอมอะไรที่เวอร์หรูหรือแบบอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็มีตามที่ผมมีอะครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้รวยอะไร ก็มีในพอที่แบบผมจะซื้อมาได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวเลยดีกว่าไอ้เหี้ยไปรีวิวเลยดีกว่านะครับผมนะ ไปกันเลย โอเคครับผมก็จะมาเริ่มกันที่สเปคคอมนะครับก็เป็นเคสกากๆนะครับผมก็สเปคนะครับเป็น Ryzen 3 3200G นะครับเป็นการ์ดจอ Vega ในตัวนะครับแต่ว่าการ์ดจอ Vega ในตัวถามมันเล่นเกมได้ไหม ก็เล่นได้นะครับผมส่วนแต่ว่ามันจะ ไม่ลื่น นะครับคุณผู้ชมคือจะบอกไงมันจะไม่ลื่นมันจะปรับภาพสุดหรือ stream เนี่ยมันจะกระตุกนะครับผมก็เลยซื้อการ์ดจอนะครับ GTX นะครับ1060 6 กิกมานะครับ1ตัวนะครับ ก็คอมนี้เป็นคอมที่ผมประกอบเองนะครับแล้วก็ เป็น power supply 750 วัตต์ ถามว่าทำไมต้องเอาเยอะเผื่อผมใส่ไฟแต่ว่าผมยังไม่ใส่นะครับผมนะครับส่วนเป็นหน่วยความจำนะครับเป็น500 กิกะไบต์นะครับเป็นทางด้านของ SSD M.2 นะครับเป็นตัวแรงสุดเปิดเครื่องโคตรไวนะครับผม ส่วนการ์ดจอเมนบอร์ดนะครับผมเอาเป็นทางด้านของ A320M นะครับเป็นตัวมินินะครับราคาถูก 1,500 บาทตอนนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วแหละผมซื้อมาได้ประมาณปีนิดๆแล้วนะครับผมซึ่งนานมากแล้วนะครับก็ไอ้พัดลมข้างหน้านี้ก็จะไม่ค่อยจะหมุนแล้วนะครับผมก็มันนานแล้วเนาะจะอะไรมากนะครับผมคอมเนาะแต่ราคามันตกลงเยอะมากตอนผมซื้อนะ คือหมดเนี่ยคือรวมคีย์บอร์ดรวมอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็เก้าอี้ที่ผมนั่งอ่ะผมซื้อตกไปประมาณ 25,000 นะครับแต่ถ้าตัวคอมตกประมาณ 20,000 นะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนคีย์บอร์ดนะครับผมก็ไม่รู้ชื่อนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับผมก็คีย์บอร์ดราคาอยู่ที่ประมาณ750ตอนนั้น759 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะ759หรือ789แหละผมจำไม่ได้ ก็นะครับประมาณนี้นะครับแต่มันถลอกออกแดกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันก็จะหกประมาณนี้นะครับ ผมตอนนี้ราคาผมไปเจอใน Lazada ผมตกใจมากเลยคุณดูคือราคาแม่งตกเหลือ350 บาทไอ้เหี้ยคือกูตกใจเหี้ยคือตอนผมซื้อแม่ง700กว่าบาท700เนี่ยผมไม่ได้ซื้อสั่งจาก Lazada นะประเด็นนะคือผมสั่งจากร้านไม่รู้ว่าผมเขากินผมอะไรหรือเปล่าแต่มันก็นานแล้วแหละราคามันน่าจะตกนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนเมาส์นี้ก็ผมถามมันใช้ดีมี macro นะแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เอา macro เขาใช้ macro แล้วมันไม่ค่อยเสถียรนะคนดูราคานะครับราคาอยู่ที่ประมาณสัก ผมซื้อมานะ400กว่าบาทนะครับผมมีไฟเปลี่ยนไฟได้นะครับเปลี่ยนในโปรแกรมคอมนะครับผมก็ประมาณนี้ ลำโพงนะครับลำโพงนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ450 บาทเบสหนักนะครับถือว่าใช้ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้คีย์บอร์ดนี้นะครับผมไม่ได้สั่งนี่ผมซื้อมาจาก Big C นะครับผมราคา400กว่าบาทถามว่าทำไมผมไม่ใช้อันนี้ก็คืออันเนี้ยเป็นอันเก่าผมเพื่อจะซื้ออันเนี้ยอันเก่าอ่ะอันเก่าตอนแรกผมกะจะไม่ใช้เลยคนดูเพราะว่าเห็นไหมเวลาเอาสายออกมันจะดับเห็นไหมเวลาผมเล่นอยู่แล้วมันดับมันจะเป็นปัญหาไงแต่ว่ามันไอตรงเนี้ยปุ่มอะไรมันปกติแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ดีตรงที่ว่า มันก้องแก๊งอ่ะคุณดูปุ่มดิ400กับ500 500 400 500กับเนี่ยราคา700แม่งต่างกันมากเลยนะ แต่ไฟมันก็ไม่สวยอะไรผมไม่ได้เอาเวอร์วังอะไรพอเล่นได้นะครับก็ประมาณนี้ มันแบบอันนี้ไว้แบบเวลาผมดูหนังอะคนดูถามว่าทำไมผมไว้ตรงนี้เวลาผมดูหนังอะผมจะเอาตีนอะ พาดวางตรงนี้ไงแล้วไว้กด stop กับเลื่อนก็จะอยู่ตรงนี้แล้วผมก็จะนั่งนอนดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ตีนขึ้นข้างหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับมันสบายไงถามว่าทำไมผมไม่วางจอนี้เพราะอย่างนี้เหตุผลนี้ครับผม ก็อีกอะไรอีกอะแผ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทนะครับผมว่ามันแพงนะแต่ว่ามันสัมผัสได้ด้วยคนดู ก็ประมาณนี้ที่โต๊ะเก้าอี้อะไรผมก็ไม่ได้มาจากบ้านนะมันก็เลยแบบห้องโล่งๆหน่อยนะครับผม ก็หูฟังตัวนี้นะครับมันเป็นที่อะไรเปื่อยก็ไม่รู้คนดู จริงของใครเป็นเหมือนผมบ้างวะแต่ของผมตอนแรกมันดีมากนะซื้อมาได้ปีเดียวเองเปื่อยหมดแล้วดูดิ ก็ราคาตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ 1,200 นะผมซื้อจากร้านนะครับผม ค่อนข้างแพงนะครับมันมีไฟอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เสียบไงเพราะตอนนี้ผมใช้หูฟังตัวนี้เพราะว่าหูฟังตัวนี้มันหนักและมันเบสหนักไม่ได้ยินที่อะไรเวลาใครเขาเรียกพ่อแม่เรียกมันได้ยินอะไรเลยอะครับคุณผู้ชมก็โดนพ่อแม่ด่าไปทีหนึ่งทีนี่ครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็ราคา300กว่าบาท350แต่เสียงดังมากโอเคเลยอะเสียงมันอะแล้วก็อะไรอีกอะ แผ่นรองเมาส์นะครับแผ่นรองเมาส์นี้ราคาประมาณ160 บาทนะครับซื้อจาก ไหนอะซื้อจากงานวัดหลวงพ่อนะครับ ก็ซื้อมาได้สักพักนะถามว่ามันผมว่ามันดีมันเลี่ยมดูข้างหลังมันจะเป็นยางมันเกาะโต๊ะได้แน่นมากนะครับ ก็นี่นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นเวลาผมเล่น stream นะครับผมก็จะดูดเข้ากับตัวเคสนะครับเพื่ออ่าน stream ตัวนี้นะครับเอาโทรศัพท์ตัวนี้อ่านนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของ ไอตัวแบบปรับเสียงแบบมันจะไม่มีเสียงรบกวนอ่ะคนดูก็เป็นสายหูฟังนะครับผมถ้าเป็นไมค์เข้าก็มันจะชัดมากนะครับผม ซึ่งราคาถูก100กว่าบาทนะครับ โอเคอะไรอีกอะ หมดแล้วมั้งไมค์นะครับไมค์นี้ราคาก็150 บาทนะครับผมก็ สั่งจาก Lazada มานะครับก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีไมค์แบบนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นี่ไงถ้าใส่นี้ผมว่ามันสำหรับร้องเพลงนะคุณผู้ชมนะสำหรับร้องเพลงก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้ร้องเพลง นะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคมาอยู่ที่จอนะครับ จอนี่เป็นทางด้านของอะไรก็ไม่รู้นะ ผมว่าผมไม่รู้ ก็ราคาเป็นจอเท่าไหร่วะ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่ถึงว่าชัดมากก็พอที่จะซื้อได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,590 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จอก็ประมาณนี้ ความใหญ่ประมาณเท่าไหร่ว่า 42 มั้ง เอ้ยไม่ใช่ 42 หรือ 24 เอ้ยไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ลืมเหมือนกันนะ 24 นิ้วมั้ง ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นไฟสำหรับ stream นะครับ เปิดปิดได้นะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เปิดปิดได้ นี่ปรับแสงได้นะครับผม คุ้มนะครับ ราคา 450 บาท สั่งมานะครับ รวมส่งส่งฟรีนะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาดูใน Lazada นะครับผมนะ แล้วก็เปลี่ยนสีไฟได้ด้วย ผมชอบสีนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นขนมผมเวลาหิวๆช่วงดึกนะครับ ก็กระเป๋าตังค์ไม่มีอะไรอะหวีงง ก็เป็นหวีแบบเตือนๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ห้องผมก็จะโล่งเพราะว่าผมเพิ่งย้ายบ้านมาคนดูผมมาเพิ่งมาเรียน แต่ก่อนผมอยู่บ้านนอกไงผมเพิ่งย้ายมานะครับผม ถ้าบ้านนอกผมมันจะมีแบบ มีพื้นหลังอ่ะ แต่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ถ้ามีนะยังมีอยู่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ มีอะไรอีกวะก็ไม่เป็นไรหรอกสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเริ่มลงคลิปทุกอาทิตย์แล้วนะครับผม เพราะว่าผมเริ่มจะมาทำกลับมาทำ YouTube แบบจริงจังนะครับผม จะเริ่มกลับมาทำแบบจริงจัง ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม